안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ JIN จาก BTS นะครับหรือในตอนนี้ก็คือคุณคิมซอก JIN คุณทหารสุดหล่อนั่นเองนะครับหลังจากที่ JIN นั้นเนี่ยได้เข้ากรมไปนะครับเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาในตอนนี้เนี่ยแฟนๆนะครับออกมาแสดงความเป็นห่วง JIN กันอย่างมากมายแล้วก็คิดถึง JIN กันอย่างมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าความเป็นห่วงของแฟนๆจาก JIN บางส่วนนะครับกลับทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในชุมชนออนไลน์ของทหารนะครับมีการออกมาพูดถึงในตอนนี้แล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยกำลังออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันอยู่เลยซึ่งตรงนี้เราต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าเป็นเพียงแค่แฟนคลับบางส่วนเท่านั้นไม่ใช่แฟนคลับของ BTS ทุกคนนะครับที่เข้าไปรุมแล้วก็เข้าไปพูดถึงกันในเว็บบอร์ดออนไลน์ของทางทหารในตอนนี้นะครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาในเว็บบอร์ดออนไลน์ของทหารที่เป็นเว็บบอร์ดของทหารโดยเฉพาะเลยนั่นก็คือ The Camp นั่นเองนะครับซึ่ง The Camp ก็จะเป็นชุมชนออนไลน์ที่ใช้โดยทหารแล้วก็ครอบครัวของทหารทุกคนใน The Camp นี้จะมีบริการต่างๆสำหรับทหารโดยเฉพาะเลยแล้วก็ครอบครัวรวมไปถึงคนรู้จักที่อยากจะมาสอบถามข้อมูลต่างๆหรือว่าจะมาพูดถึงลูกๆของพวกเขานะครับที่ได้เข้ากรมไปนั่นเองแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยชุมชนออนไลน์ The Camp นี้เต็มไปด้วยข้อความจากแฟนคลับของ JIN นะครับที่เข้ามาถามหรือว่าเข้ามาแสดงความเป็นห่วง JIN กันซึ่งข้อความจากแฟนๆนะครับก็มีทั้งถามว่าคุณนั้นได้ให้อาหารที่มีพวกมันฝรั่งกระเทียมหรือว่าปลาบ่อยมากหรือเปล่าเพราะ JIN แพ้อาหารพวกนั้นฉันเลยมาถามว่าพวกคุณได้ให้อาหารประเภทนี้กันบ่อยไหมซึ่งคำถามนี้นะครับผู้ดูแลเนี่ยหรือว่าแอดมินก็ได้ตอบไปนะครับว่าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนอนุบาลนะทหารทุกคนรู้เรื่องนี้กันหมดแล้วดังนั้นคุณจึงสามารถควบคุมอาหารได้ด้วยตัวเองเลยซึ่งในหลายคำถามเนี่ยแอดมินก็พยายามที่จะตอบคำถามให้กับแฟนคลับของ JIN นะครับเพื่อให้หมดข้อข้องใจแล้วก็คลายความกังวลไปนั่นเองแต่ว่าเมื่อคำถามมาเยอะๆแล้วเนี่ยดังนั้นก็เลยเกิดปัญหาขึ้นนะครับเหล่าครอบครัวหรือว่าคนรู้จักของทหารทุกคนเนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงกันนะครับในเว็บบอร์ด The Camp นี้บางคนเนี่ยก็บอกว่าที่นี่ไม่ใช่แฟนคาเฟ่ดังนั้นเหล่าแฟนคลับไม่ควรทำอะไรแบบนี้มันรู้สึกเกินไปบางคนก็บอกว่ามีโพสต์เกี่ยวกับ JIN มากมายจนเราไม่สามารถที่จะดูประกาศหรือข้อมูลที่สำคัญใดๆได้เลยอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้เขียนเข้าไปในเว็บบอร์ดนี้ไว้บอกว่าคิมซอก JIN คนนั้นคือใครทำไมชุมชนนี้ถึงเต็มไปด้วยชื่อของเขาและการถามถึงเขามากมายและก็ยังมีที่บอกว่า JIN ไม่ใช่คนเดียวที่เข้ากรมในตอนนี้ดังนั้นช่วยโปรดงดอย่าโพสต์ถึงหรือว่าอย่าโพสต์ถามมากจนเกินไปเพราะไม่มีใครสามารถดูข้อมูลอะไรกันได้เลยในตอนนี้อีกคนหนึ่งได้บอกมานะคะว่ามันค่อนข้างยากมากๆในช่วงนี้ที่ฉันจะถามหาหรือว่าค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับลูกชายของฉันซึ่งมันยากจริงๆทางเว็บบอร์ด The Camp นะครับในตอนนี้ได้มีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเป็นการแก้ไขปัญหาโดยการเปิดห้องหรือว่าเปิดกระดานเปิดเว็บบอร์ดขึ้นมาเพื่อสำหรับเหล่า ARMY ที่อยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับ JIN โดยเฉพาะเลยนะครับตั้งชื่อเอาไว้ว่า BTS JIN ARMY และทาง The Camp นะครับได้บอกเอาไว้ด้วยว่าชุมชนค่ายกองพลที่ 5 เป็นสถานที่ที่พ่อแม่เพื่อนและเพื่อนร่วมงานของทหารประจำการและทหารปลดประจำการของกองพลที่ 5 สามารถแสดงการสนับสนุนและให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ ไม่มีความเกี่ยวข้องโดยตรงระหว่างค่ายและหน่วยกองพลที่ 5 โปรดเข้าใจว่าชุมชนนี้เป็นสถานที่สำหรับผู้สนับสนุน และยังบอกต่อไปถึงการโพสต์จดหมายถึงเหล่าไอดอลนะครับที่เข้ากรมในตอนนี้จากแฟนๆเนี่ยบอกว่าหากมีการอัปโหลดจดหมายมากเกินไปเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์จะล่ม และทหารคนอื่นๆ อาจไม่สามารถรับจดหมายจากครอบครัวและเพื่อนของพวกเขาได้ แถมยังย้ำว่ากรุณาอย่าส่งจดหมายของขวัญที่เขียนด้วยลายมือ เพราะหากผู้ปฏิบัติหน้าที่มีจดหมายที่ต้องดูแลมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดปัญหาในการฝึกผู้เข้ารับการฝึก ซึ่งเป็นหน้าที่เดิมของทหารในหน้าที่ โปรดใช้ชุมชนแฟนคลับอย่างเช่น Weverse ในการส่งจดหมายบนกระดานข่าวแทน นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับหลังจากที่JIN BTS ได้มีการเข้ากรมไปแฟนๆเนี่ยก็เป็นห่วงกันมากๆ แล้วก็คิดถึงกันมากๆ ก็เลยมีการเข้าไปสอบถามกันเป็นจำนวนมากเกินไปนะครับทำให้การตอบกลับหรือว่าการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆของแอดมินแล้วก็ทีมข้อมูลเนี่ยมีปัญหาขึ้นในตอนนี้รวมไปถึงครอบครัวต่างๆของทหารคนอื่นๆเนี่ยก็ออกมาพูดด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยออกมาขอความร่วมมือเหล่า ARMY ที่เกาหลีนะครับให้ช่วยปฏิบัติตามที่ทางกรมเนี่ยได้บอกมาได้แจ้งข่าวมากันหน่อย ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นแฟนคลับบางส่วนเท่านั้นไม่ได้เป็นแฟนคลับหรือว่าไม่ได้เป็น ARMY ทุกคนที่เข้าไปโพสต์หรือว่าเข้าไปสอบถามไปแสดงความเป็นห่วงJINกันในนี้จนมากเกินไปนะครับแต่ทางกรมเองก็ดูเหมือนว่าจะเข้าใจความรู้สึกของแฟนคลับเหมือนกันนะครับที่อยู่กับJINมานานมากๆ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยJINก็ได้เข้ากรมไปก็อาจจะมีการคิดถึงกันอยู่ในช่วงแรกๆ ยังไงก็ตามนะครับทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับJINกันเยอะๆนะครับสามารถเข้าไปให้กำลังใจJINได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดๆของ BTS ก็ตาม แต่ว่าในทาง The Camp ซึ่งเป็นสถานที่หรือว่าเป็นเว็บบอร์ดเฉพาะของทางกรมเนี่ยก็พยายามที่จะไม่เข้าไปส่งจดหมายไม่เข้าไปตั้งคำถามกันมากนะครับเพราะว่าอย่างที่เขาได้แจ้งมาเลย มันมีผลกระทบและมันมีปัญหาเกิดขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของJIN BTS แล้วก็แฟนคลับไว้เพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง